ตอนนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมตลาดวังหลังซึ่งอยู่ใกล้กับศิริราชมากเลย
อืม
ใช่แล้วครับผม
นะครับ
อืม
แล้วก็ดูแล้ววันนี้นะฮะอากาศถือว่าเป็นใจมากครับผม
ใช
เพราะว่าไม่มีแดดเลย
่
แล้วก็ค่อนข้างที่เย็นสบายว่าวันนี้เราน่าจะเดินช้อปปิ้งกันอย่างมีความสุขนะครับ
อืม อืมใช่
อืมกำลังดีเลย
ว่า
อืม
เอ๊ะว่าแต่ว่า
แต่ ตอนนี้แขกรับเชิญเราอยู่ไหนนะเอ้ยอยู่นี่ไงเอ้ยมานี่แล้วสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องมานี่เลย
อ่า
แนะนำตัวนิดนึงแล้วกันครับมา
ตรงกลางเลย มาเลยมาเลยแนะนำ
แนะนำตัวให้ท่านผู้ชม
ครับ
ตัวนิด
ได้รู้จัก
ผมสวัสดี
นึง
หน่อยครับ
ครับ ชื่อบอลนะครับ ชื่อธีรทัศน์ศรีบุญนาคนะครับผมเรียนอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลชั้นปีที่สี่ครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้นี่เราจะพาน้องบอลนะครับ
ผม
ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราเนี่ยไปช้อปปิ้ง
ค่ะ
ตามกันไปเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับนี่เลยครับร้านนี้เลยผม
อืม
รี present มากนี่คือ
ร้านไหนครับพี่
นี่ร้านนี้
ร้านร้านถั่วที่นี่
ชิมได้ไหมอ่ะขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
นะครับ
ถ้าถ้าเรื่องกินนี่ผมได้เลยครับชอบ
ขอชิมหน่อย อยากกินอยากกินขอชิมหน่อย นี
ปก่ติน้องบอล
ขอด้วยครับพี่ขอหน่อย
ทานทานถั่วชอบทานถั่วอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ผมทานอาหารทุกประเภทเลยครับพี่ที่
อืม
ทุกอย่างนะ
โดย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 เฉพาะอาหารฟรีได้หมดเลยครับ
เจ้าของร้านมาแล้ว
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านถั่วนี่ตั้งมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ตั้งนานแล้วค่ะขายมาสามสิบกว่าปี
อือหือ
สามสิบกว่าปีแล้วโอ้โห เรียกว่าเป็น เอ่อ อะไรนะ ผู้เชี่ยวชาญด้านถั่วโดยเฉพาะ
แต่หนูนิยมทอดใหม่ทุกวันน้ำมันสะอาด
เนาะ มีถั่วอะไรบ้างครับ
น้ำมันเปลี่ยนใหม่ตลอด
อืม
น้ำมันใช้ใหม่ทุกวัน
อ๋อน้องบอลรู้ไหมว่าการทอดถั่วเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนน้ำมันนะครับ
อืม
อาจจะทำให้เกิด
มันจะไม่เหม็นหืน
สารก่อมะเร็งได้ แต่ว่า
อันนี้ขาว
อืม
ของแม่ค้านี่แบบมันจะเหม็นหืนใช่ไหมครับอืม
ทุกวัน ไม่ของหนูทอดใหม่ทุกวันเน้นความใหม่ขายหมดทุกวัน
เฮ้ย งั้นน้ำบอลเดี๋ยวพี่ป้อนให้
อ๋อ
โอ้โห
อ
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ืม
ฮะ
เกินไปเกินไป
ไม่ได้นะ
เนี่ย
เกินไป
เนี่ยนอกจากว่าอันนี้มันถั่วอะไรนะครับ ถั่วลิสง
ถั่วล้อเปลือกถั่วลิสงล้อเปลือกไม่มีเปลือก
อ๋อ แล้วนู้นนะครับ
อันนี้ลิสงไทย
อืม
อืมแล้วอันนี้เป็นถั่วแผ่น
แบบดั้งเดิมเลยนะ
ขายดีมาก
ดั้งเดิมเลยนะพี่หมอแบบเนี้ย
ดั้งเดิมใส่กะทิ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบบาทเหรอ
อืม
สามอย่างร้อยหนึ่ง
อืม ชิมได้ไหมครับชิมได้
ได้อยากชิมเลยทอดใหม่
สี่สิบบาทเองก็ไม่แพงนะ
อืม งานงานนี้ไม่อิ่มไม่ไปนะอยู่ตรง
อืม
ไม่ไปกินเลยกินเลยกินให้อิ่ม
นี้เลยนะ
นี่
ไม่ซื้อไม่ว่าร้านนี้
โอ้ ยใจดีอ่ะ
นี่ผมขอเมาส์หน่อยนึงครับ
ได้
อืม
ร้านนี้ถ้าเกิดคนเดินผ่านไปผ่านมานะฮะจะทราบดีเลยนะครับว่าเป็นผู้พิทักษ์วังหลังนะครับผม
อืม ขอบคุณอ่ะ
ได้
ยังไงยังไง
ระวังกระเป๋าตังค์
เพราะว่านี่เดินผ่านไปอาจจะคอยตะโกนบอก
ระวังกระเป๋าตังค์
ตรวจอ่านี่ถ้าเกิดมานี่
อือหื อ
ต้นตำรับ
อ๋อ
อันนี้ลองลอง test ได้ไหมครับปกติแล้วแบบว่าเตือนเตือนเตือน
จะพูดยังไง
เออแล้วพูด
หนู
ยังไง
ยังไง
ก็บอกพี่จ๋าเข้าซอยวังหลังก็โปรดระวังกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือด้วยนะค
อืม
อ๋
ะ
อื
อ
ม
เสียงเป็นเอกลักษณ์ได้ยินตลอด
นะ คือมามาเนี่ย
ได้ยิน
confirm ว่าได้ยินแน่นอน
ใช่
อืม
ไม่ได้ยินแปลว่ามาไม่ถึงนะ
แต่ว่ามาไม่ถึงวังหลังนะถ้าไม่ได้ยินเสียงนี้
มาไม่ถึง
พี่สงสัยว่าเวลาขายของเนี่ยแต่งหน้าสวยอย่างนี้ทุกวันป่ะครับ
อืม
ไม่อย่างนี้ทาแป้งธรรมดาจะชอบปากแดงหน่อยหนึ่งเป็นสีสัน
อ๋อ <laughs> เออรู้ไหมฮะว่าเวลาเอ่อถั่วเนี่ยความจริงเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ
มีประโยชน์
อืม
ก็คือ
ถั่ว เหลืองยิ่งมีประโยชน์ใหญ่เลย
ใช่ครับถั่วเหลืองนะคือเอ่อความจริงแล้วเนี่ยไอ้เปลือกถั่วเนี่ยนะก็สามารถที่เอาไปผลิตเนี่ยเพื่อทำให้เกิด
ใช่ ทอดใหม่
อืม
เป็นโปรตีนได้นะ
ที่ในวัง ที่ในวังมาซื้ออยู่ประจำ
อืม
อืม
นะซื้อที่อื่นไม่อร่อย
อ๋อ
นี่ที่อยู่ในวัง
อันนี้คือถั่วถั่วเขาเรียกถั่ว
ได้ เจียชิมแล้วรสชาติดีจริง
ถั่วทองใช่ไหมฮะ
ถั่วทองถั่วเหลือง
อืมเป็นไงน้องบอลทานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ๆอืม
อร่อยมากครับ
อันนี้ลอง
อร่อยมาก
อยากจะได้กลับบ้านทั้งหมด
ชิมดู
อ่านี่ไงจัดไปหนึ่ง
หมดร้านเลยได้ไหมครับ
อ๋ออยากได้กลับบ้าน
ทอด
ขอเลยครับ
ให้ทั้งถุงเลยป่ะเนี่ย
ไอ้ยังถุงเลย
ให้ทั้งถุงให้ทั้งถุงโอ้นี่ไง
แล้วนู้นละครับอันนู้นละครับ
ทอดใหม่ทุกวัน
อันนู้นอะไรเอ่ย
นี่ไง
ถั่วกรอบแก้วใส่โอวัลติน
กินไม่ทันแล้วเนี่ย
เต็มมือหมดแล้ว
ใจดี
ทำใหม่
อ๋อ โอนตินด้วยนะ
ใส่โอวัลตินอร่อย
อื
ทำ
อืม
ม
ทำเองทุกอย่าง
อันนี้หยิบกินเลยนะ
นี่คุณแม่นี่คุณลูกนะคะ
อืม
ขอบคุณครับ
อืม
เอาพี่ต้องชิมดู
อันนี้เคยทำตอนเด็กๆนะ
ทำเอง ใหม่ทุกวัน
อืม
ตอนสมัยที่มัธยมเนี่ยครูก็จะสอนทำในนี้ฮะ
อืม
ใหม่ทุกวัน
แต่ว่า คาดว่าไม่อร่อยเท่ากับของร้านน้ำวันจันทร์ใช่ไหมพี่วัน
อืม
จ้ะ
จันทร์
ชื่อวันจันทร์ชื่อเล่นชื่อว่าจันทร์
อืม
เมื่อมีถั่วแล้วเนี่ยยังมีข้าวเกรียบนะครับแล้ว
อร่อยทุกอย่าง
มะขาม
มี
มะขาม
บ๊วยมะขามสามรส
มะขามบ๊วยแล้วก็มะขามสามรสด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราลองไปชิมอย่างอื่นขอบคุณมากครับพี่จันครับ
ขอบคุณมากครับ
ระวังกระเป๋าตังค์ด้วยนะคะ
น่าเป็นไงไม่หลุดคอนเซ็ปต์ฮะ
อ่าขอให้ขายดีนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูให้ยังมีอีกหลายร้านนะน้อง
โอเค
หลังจากที่เราแบบกินถั่วกันมาเรียบร้อยเลยทุกคนก็เดินเข้ามานั่ง
หน้าหน้ามันเลยครับพี่
มันเพราะอะไรเพราะน้ำมันถั่วหรือเปล่า
เพราะน้ำมันถั่ว
อ๋อไม่ใช่นะเป็นเพราะว่าที่ตลาดวังหลังเนี่ยคือได้รับความนิยมมากเลยนะแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็มีร้านค้าเยอะมากคนก็เลยมาเยอะมาก
อืม
อืม
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลองไปพาท่านผู้ชมนะครับไปช็อปดูนะเดี๋ยวปกติน้องบอลเนี่ยชอบช็อปของประเภทไหนหรือว่าสะสมของประเภทไหนบ้างครับ
จริงๆตอนนี้นะฮะคือจะจะรบกวนพี่ๆซื้อให้ได้ไหมครับ
อ่าได้เลยใช่ไหม
โอ้ได้อยู่แล้ว
นั่นก็คือกล้องกล้องตัวใหม่นั่นเอง
เจ๊จัดให้
โอ้โห
ครับที่อยากได้
เออเออเพราะงั้นท่านผู้ชมครับเราคงต้องจบงานก่อน
ไม่ไหวนะ
เราเล่นครับหมายถึงว่าตอนนี้ก็สะสมถ้าเป็นพวกเครื่องแต่งกายก็จะเป็นพวกแว่นตาอะไรเงี้ยแว่นตาดำอะไรเงี้ยหรือไม่ก็จะเป็นพวกเครื่องหนังอะไรเงี้ยครับผมจะชอบพวกเครื่องหนังเพราะมันดูคลาสสิกเป็นพิเศษ
อืม แล้วส่วนมิ่งกับเอล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาสาวน้อยวันนี้ฮะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับผมตาม
ค่ะ
อ๋อ
แบบแบบฟุ้งฟิ้งสวยฟุ้งฟิ้งเขา
รู้ใจจริงๆเลย
นะแน่นอน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแยกกันช็อปนะแล้วก็เดี๋ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงเรามาเจอกัน
ครับผม
นี่อาจารย์กับน้องบอลไปไหนแล้วเนี่ย
นั่นสิผมว่าไปนานแล้วนะครับมานี่มาพอดีเลย
มาแล้ว
โอ้
เป็นไงบ้างครับ
ไง ไหนได้อะไรมาน้องบอล
อืม นี่ครับได้กระเป๋ามาเป็นกระเป๋าหนัง
น่าโอ
กระ
้
แนวมาก
เป๋าหนังแท้เลยนะเออแล้ว
ถูกใจเลย
โดนไปสองหมื่นกว่าบาท
ก็ สองหมื่นกว่าบาท
อืม
นี่ไม่ใช่หนังธรรมดานะเป็นหนังแอคชั่นด้วย
ไม่
มันมาก
ไม่ใช่ หนังธรรมดานี่แหละครับพี่
อ๋อ
นะครับแล้วรถตกลงมิ่งกับเอได้อะไรมาบ้างครับ
ส่องส่องอยู่ค่ะตอนนี้เงินเดือนยังไม่ออก
ส่องส่องอยู่
เงินเดือน
mark ไว้เฉยๆครับ พี่
mark mark ไว้
ว่าแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน เอ็นเท็น
เจน คาเฟ่
นะครับซึ่งเป็นร้านที่เรากำลังจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปลองชิมดูนะครับเป็นร้าน
อืม ครับ
อืม
กาแฟนะครับนั่งชิลแล้วก็มีเบเกอรี่ที่อร่อยด้วยนะครับ
แอบกระซิบ
น้อง น้องบอลชอบกินกาแฟเปล่า
อย่างที่บอกครับชอบกินทุกอย่างเลยครับพี่
กินทุกอย่างทำไมเวลา
โดยเฉพาะของฟรี
หรือว่าของฟรีใช่ครับ
ทำไมเวลาบอกว่าชอบกินทุกอย่างทำไมต้องหันไปด้านทางด้านพี่มิ่งด้วย
อุ้ยตายแล้ว
อย่านะเดี๋ยวพี่เขาดีใจเราลองเข้าไปชมในร้านกันเลยดีกว่านะครับไปเลยครับ
ครับ
ไปครับผม
ค่ะ ว้าวเป็นยังไงบรรยากาศ
เนี่ยครับร้านที่บอก เอ็น เท็น Cafe ครับผม
สุดยอดมากครับพี่สวย
สวยมาก
เป็นไงครับแค่
มาก
อืม
บรรยากาศก็กินขาดแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ร้านนี้เขาขายอะไรบ้างครับนะฮะ
แน่นอนไม่พ้นกาแฟ
แน่นอน
ได้กลิ่นหอมๆอย่างนี้
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับที่ร้านนี้มีอะไรขายบ้างครับ
มีกาแฟค็อกเทลแล้วก็อาหารค่ะ
เห็นว่ามีเบเกอรี่ด้วย
ค่ะเบเกอรี่ด้วยค่ะ
อืมแล้วอาหารนี่เป็นประเภทไหนครับ
อาหาร
หวานปากนะครับ
เบาๆเป็นสปาเกตตี้
พี่จองมาชิมนี้
อ๋
นี่ดีกว่า
เอานี้เอานี้เอานี้ดีกว่า
อ
เออเค้กเค้ก
ตอนนี้ต้องบอกว่าสองหนุ่มกัน กับหนึ่งสาวกำลังดูแล้วครับว่าจะรับประทานอะไรกันดี
นี่ไม่ได้สนใจเจ้าของร้านเลยนะ <laughs> มุ่งไปหาของกินกันเลยถ้างั้นเนี่ย
เอาหมดเลยได้ไหม
เอาหมดเลยเหรออืมถ้างั้นเดี๋ยวต้อง
เนี่ยพี่หมอ
ลองดูเรื่องสปอนเซอร์ของเราก่อนแต่ว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารชิ้นที่เป็นแบบอะไรนะเป็น signature ของร้านนะแค่
ไฮไลท์ของร้านเลยเนาะอ่า
ครับ
บรรยากาศนี่ก็กินขาดแล้วครับนะครับเดี๋ยวเราเราไปนั่งด้านนอกดีไหมเพราะว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ
อืม
อืม
อืม